เอฟเฟกต์เด้อพี่น้องเด้อ
เอฟเฟกต์จนน้ำตาไหล น้ำตาไหลน้ำตาหย่อยพี่น้องโอ้ยโหลดโหลดโหลด เด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เออ
ตำกุ้ง
ปล่อยเห็ดเปราะ โอ้ ครึ่งน้ำได
มีเสียนมาพุงยังใส่น้ำยังสิคักกว่า
ปาดเบิ่งสดหนามันค่ะค่ะ ปาดท้องฟ้าพี่น้องสมาคึมค่าคึมแน่แท้พี่น้องเบิ่ง ฝนหากระเจ้าพี่น้อง แดดออกฟ้ามืด <laughs> ฮัลโหลกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงอาเบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongLat สายกินพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มากินเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้ <laughs> พี่น้อง ก่อนอื่นเนาะเฮาก็สิโซ่ต้นเบี้ยบักพริกเฮาก่อนพี่น้องเห็นบ่ นี่ ทะแล้ว หลังจากที่เฮา วุ่นวายกับไปวานกาพี่น้อง <laughs> เฮาก็สิมาเข้าสู่เวียกงานเฮาคือเก่าพี่น้องนี่น้องดัดกา เบี้ยบักพริกไว้แต่โดนๆเด้อพี่น้อง ได้เดือนป้ายพุ่นได้นี่นะแต่เฮ็ดสวนใหม่ๆเนาะ แต่ก็ฝนมันตกหลายพี่น้องมันก็ได้แบบ มันถือฝนหั้นนะบ่ได้เอาเข้าห่ม มันฝนตกแต่ก็มันเฮ็ดให้ดินฟงออกเบิ่งเห็นเดือแต่หาบ่อนนี้น้องรัดเอาไปปลูกอยู่ในบ้านเลย จุ่มหนึ่งเนาะ อันนี้ก็สิมา โลกแก่เนาะ แต่สิปลูก ต้นเบี้ยมะพริกเบิดนี่พี่น้องไว้ให้ด้านเก็บไปขายว่าซานคันมันเป็นนะ <laughs> น้องรัด คิดว่ามันสิบ่ได้ได้หั้นนะพี่น้อง กะ มันเป็นขึ้นมาเป็นเบิดเกือบเบิดทุอันอีดีอีดอในมะพริกนี่นะ กะเองครั้งแรกได้นี่พี่น้อง เห็นแม่ยาเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำบัดของแม่ยาเฮ็ดคืองามว่าซั่น มันของเฮาเฮ็ดก็มาขี้ลายแต่พี่น้อง <laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องไปเฮียนนำแม่ยาใหม่ ไปแล้วก็ เบี้ยมะพริกแนวใดพี่น้อง <laughs> ของน้องรัด ตังบ่งาม อันนี้ก็คือมะกะโพดก็มะกะโพดพี่น้อง เรียกว่าหมักซาลี่ แม่ยาปลูกไว้เนาะ เราก็เป็นผู้ขุดร้านเราก็เป็นผู้ฟังพี่น้อง เบิ่ง จี้จี้กันอยู่ได้ฮะ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นแถวเป็นฐานปานใด นี่อันนี้ก็ฝีมือแม่ยาล้วนๆเด้ลูกหญ้า ของเฮามีแต่ตัวนี้มานี้ แต่ก็ทางหญ้าทางหน้าแต่ก็นี้ ว่าสิปลูกกกบักพริกใส่นี้พี่น้อง เฮาสิมาดกหญ้าก่อนเนาะสิดกให้มันเบิดแม่ยาก็มาลกอยู่นี้ บ่ได้ให้เราเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเรามักเฮ็ดเนาะห้ามจังไดก็บ่ฟัง ย้านเราเจ็บเราเมื่อยหั้นนะพี่น้อง น้องรัตบอกห้ามจั่งใดลาวก็บ่ฟัง เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เดี๋ยวน้องรัตขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อ สิหลกหญ้าให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> ว่าสิไปฮอดไส สิได้ปลูกอยู่บ่มื้อนี้ หรือว่ามื้ออื่นบ่สิได้ปลูกพี่น้อง โอเค สามาแหละแท้พี่น้องป้องปายเอ้ย จนค่ำได้นี่พี่น้อง 5-6 โมง ตอนแลงตอนเย็นได้นี่นะ แดดยังเปล่งๆ อยู่ ฮักฟ้า ฟ้าเพิ่นว่า ท้องฟ้าหั้นพาว่ามืดแล้วค่ะ พาว่าแดดออก โอ้ย เย็นดี มื้อนึงนี่ก็ไปไล่งัวอยู่พี่น้องเอ้ย งัวผู้ใดกะขังไว้ให้แหน่เด้อ พอเมื่อยได้เด้อ ว่าอยากจ้างคนมาหลกหญ้าอยู่ได้นี่นะ ผู้ใดว่างเวียกก็มาเด้อ วันละ 100,000 กีบพี่น้อง วันละ 100,000 กีบมาเด้อ มาหลกหญ้าเด้อ บ่อยากสีดเนาะ เพราะว่าเฮาก็นอนอยู่นา บ่อยากสีดยาฆ่าหญ้า ไหนบ่นั่งเลย อยากเห็นหัวเห็นหางอยู่บ่ล่ะ เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่อีกได้นะ จักหน่อยแดดก็อ่อน ไอ้คำแสงก็มาส่งแม่ย่าเบิ่งนึงนี่พี่น้อง เพราะว่าลาวสิเมือนึ่งข้าวนึ่งน้ำอีกเนาะ ลาวนอนอยู่ในบ้าน เฮานอนอยู่นาต้องได้เฝ้า บ่ซั้นหั้นงัวเข้าแท้ๆ เด้ เทิงตะกร้าเทิงสวนมัน บ่ซั้นงัวเข้าแท้ๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง บ่ได้เอาซ้ำ มื้อนี้บ่ได้ปลูก ผู้ยังบักหลายหนึ่ง บ่อนเฮาสิปลูกกกบักพริกหั้นปลูกอยู่นี่ แต่ว่าเฮาถางแต่เพียงนั้นมาเนาะ เพียงนั้นมา มาฮอดนี้ ผัดว่ามาเห็นสวนผักเก่าพี่น้อง ก็เลยได้โอกาสว่าสิหาผักหอมมาปลูกนำพี่น้อง เลยน้องรัตเสียหญ้ามาเด้อ จังซี้ มันโดดมีแต่หนามเนาะ มันก็เลยเสียยากพี่น้อง นี่มันมีแต่หนาม อันนี้นี่สิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง หนามอิหยัง อยู่ฝั่งลาวจะเอิ้นหนามแก้วนี่นะ <coughs> อุ้ย ปาดมือเจ็บเจ็บ แต่บ่ฮู้อยู่ฝั่งไทยสิมีบ่พี่น้อง มักแท้ใดสวนไฮ่สวนมันเพิ่นนี่ เอ้ยเฮาก็สิขึ้น พักผ่อนก่อนเนาะซะเนาะ เพราะว่ามัน ค่ำมันมืดเด้นะ ว่าสิปลูกจักหน่อยก็ย้านแบบลืมแบบว่าเฮาสิถางไปอีกมันสิลืมถอนกกบักพริกถิ้ม ก็เลยว่าสิ ถ้าถางให้มันแล้วก็ซะจั่งปลูกบาดเดียวหั้นนะ ย้านว่ามื้ออื่นหลานออกมาดกซอยอีกก็ย้านเขาเราดกถิ้มว่าซั่นซะ อ้ายคำแสงก็มาแต่เว้นพู้นเนาะ เฮ็ดหยังอะนะเฮ้ย
ไฟ
สบายดี FC ก่อนนี่ติ
สวัสดีเด้อ
เป็นจั่งใดคือ กับซอกับส่ง
หึ เมื่อยพี่ๆอะ ดังไฟก่อน เฮ็ดหยังกินเนาะ
เป็นหยังคือเพีย
ขับรถไถนานี่แหละ
บ่ได้นอน ข้อยก็ขับซอยอยู่เด้ไถซอยอยู่เด้
อะเก้ย
อะ
บ่ได้หอบซ้ำ
ก็สิว่า ก็สิพากันนึ่ง
เออ ลืมบ่ทานออกมา
เฮ็ดแนวกิน บ่หาซื้อเอาตัวนั้นก็ปะไว้จูดอยู่ในบ้านหรือปะไว้ใส่อยู่ในบ้าน ก็สิไปดังไฟไปดังไฟพี่น้อง สิไป เก็บถ้วยเก็บเถียบไปล้างเนาะ จะอาบได้บ่น้ำยังขออาบได้เด้อ อาบเลยเด
อาบตั้งแต่พู้น
้ อาบเบิ่งค่ำนี้เดี๋ยวก็มื้อ
นอนนอกมุ้งโลด
ที่เจ้าที่นอนนอกห้อง เบิ่งเครื่องขอกระจากให้เรียบร้อยเอาออกให้หน่อยเฮ้ย เล็บมือก็ดำดำข้อยว่าสิกูโอ้สิปลูก ข้อยว่าสิปลูกกกบักพริกได้มื้อนี้ค่ะบ่ทันจอดพี่น้องเปลี่ยนเป็นมื้อใหม่เนาะ <laughs> อีแม่ละถ่วงหึงกกเอิ้นเบี้ยกกบักพริกเพิ่นว่ะ มันจะมาเหลืองแท้แล้วว่ะ <laughs> บ่งามคือของเราเนาะ หรือว่าเรากะหลายโพดบ่ มันก็เลยแบบจี้ๆกันหั้นนะคือกกกานี่เนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราสิไป
เฮ็ดกินก่อนนี่ข้างหม้อก่อนนี่
เฮ็ดกินเฮ็ดยาก่อนพี่น้องจะได้อิหยังกินมื้อนี้น่ะ
ได้หยัง
จะดังไฟเฮ็ดหยังซะขัวเห็ดเผาะ ขัวเห็ดเผาะกับข้าวเย็น บ่ทันได้มีอันนั้นเด้อพี่น้อง
มันของมันบ่ทันได้ครบก็เฮ็ดกินไปส่ำนี้แหละกินไปนี่ก่อน
หม้อหนึ่งกับหวด ก็บ่ทันมีเนาะ อาศัยแบบ แม่ย่าเด้อหนึ่งมาให้ เดี๋ยวตลาดวันคานก่อนข้อยจั่งสิไปซื้อ
มื้ออื่นนี่แม่เราก็นึ่งมาให้ยามเช้า มื้ออื่นจะไปดำนาเด้อ
ดำนาไผ
ดำนาแบบ
ดำใด คือไวแท้
มันรกมันเหมือมันนี่
บ่ อยู่ภาคเซตพู้
เออก็น่าแซงบ่อนอันนั้นแหละบ่อนเฮ็ดนาแซง
เอาเด็กน้อยไปพุ่นดอกค่ะ
ฮะ
เออบ่เอาไปดอกไม้ค่ะ ไปดำนาพี่น้อง
จะไปค
เป็นอยู่บ่ข่อย
อยสิอยู่นะอยู่
จะไปไปได้เลยข่อยสิเฝ้าดอก
สิไถนะ
เอ้ยบ่ว่าได้สิ
เฒ่าซื่อๆยังสิไถนาเด้
ไถนาเนาะ ว้าพี่น้องคือสิแหกมาแต่หัวปีค่ะยังบ่ทันได้ทำใจเลยว่าสิดำนาไวๆนี่
เปิดแหลกแหกม่านก็บ่แม่นหน้าตัวเอง ดำหน้าหมู่ดำหน้าลาน
ก็หวานกาพี่น้อง อะเกยเดี๋ยวจะขาเบิ่งว่า
เออทำใจแต่ด้นนั่นแหละ
อันนั้นเป็นจังได เจ้าแม่นอยู่จะเป็นแล้ว
ทำใจแต่ตกแต่คำว่าเออเฮ็ดหน้าปีนี้ทำใจแต่
มันก็ไวโพดเนาะเออจังหน่อยก็ให้เบิ่งในคลิปก่อนว่าดำจังไดมันจังสิงามสินะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวน้องดัดไปด่างถ้วยด่างเทียบกันเนาะเดี๋ยวสิแต่งกินจังมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องอุ้ยหมดหมดหมด ว้าวว้าวพี่น้องว้าวว้าว
เอฟเฟกต์เด้อพี่น้องเด้อ
เอฟเฟกต์จนน้ำตาไหล น้ำตาไหลน้ำตาหย่อยพี่น้อง ใช่แต่เขาเฮา
หึ
เขาเฮาเลย
ใส่เข่าซะบ่
เอาก็กินกับข้าวแหละเด้อเฮา
โอ้ยพี่น้องขออนุญาต
คนกระเดียนนะพี่น้องอาซิมเบิ่งให้บัดนี้
เออที่ลงโล
มันจะจางๆนะ
บ่จ้างดอกใส่สี่ห้าเทื่อใส่เลย
จ้าง
บ่ดี
สามสิได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำตาออกน้ำตาหย่อย โอ้ยโหลดโหลดโหลด เด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เอ้ย
ตำกุ้ง
ตำผงเน่า
มา
เอาเฮ็ดเถอะเด้จะเอาข้าวมาเบื้องนี้มันก็บ่นัก กับขวเฮ็ดเปราะ โอ้ครึ่งน้ำใด
มีเสียนมาพุงยังใส่น้ำให้สิคักกว่า
เออว่าสิเอาอยู่ปะอูเราอันสิได้ขาดยาคาเพีย เพียมันหลายเสื้อระบวงขอเฮ้ย
หมอ
โอ้ยยังถูก ป๊าดเบิ่งสดหนามันค่ะค่ะ
งามบ่เห็นบ่
นัว ไปกินจ้าง มาเด้อพี่น้อง เขาก็อยากติดมือแน่ ว่า เขาเฮ็ดกับดินเนาะ
บายขี้ดินเขามันติดมือ กินข้าวเย็น
<laughs> กินไปก่อนบ้างบ่มีหัว เนาะ อันนี้แม่นเฮาลวกสะดุ้งเด้อพี่น้อง ก็บ่ถึงว่าดิบ เหิมพอดี
บ่ดิบแล้วก็บ่สุก
<laughs> แต่ว่าเฮ็ดพอได้มีกินแล้วเด้ จะบ่ได้เอาไปให้อีก
อือ
จ้างเอา
อือบ่จักเองคนเฮ็ด
ว่าสิปลูกกกหมากพริกก็บ่ได้ปลูกทำมือ เวียกยังหลายอยู่พุ่นแหละ ดำนาแต่จักมื้อวะ อยู่เบิดสองคนอะต่อยสองคนผัวเมีย จ้างบ่
มันหาคนงาน เดี๋ยวหลายคนอยู่ หางานอยู่เพราะว่า มันหัวปีเด้
อืม
เขายังบ่ทันได้ดำหลาย
ก็อยู่จ้ะ เฮาพู้นแหล้วเนาะสิชนบท
เฮาพอดีสุดช่วงเขาว่ากำลังคุ้มหลายๆคนกำลังคุ้ม ไปจ้างกันวันละ120,000
อืมไปอยู่นะครับบ่หลาย
น้าเองถ้า ดำจัก3-4คนก็ บ่โดนเพราะว่านาเราบ่หลาย แต่ว่าคิดง้อหาใหญ่
หา หาใหญ่ หาไปจ้างหาใหญ่มื้อเดียว นี่ก็ มื้อแรกจ้างเลย หาใหญ่เลยลงหาใหญ่เลย หมดต่อไปค่อยดำเอา เขาก็สุกเนาะ
ได้มาเท่าเซ็นนั่นแหละผู้หนึ่ง ของประเทศหน้าเด้
จะรอดอยู่บ่ล่ะ ว่าไงเมื่อไทยเด้เนาะ
อืม
โทรเอาอลิตากับไอ้เพิง มาทำงาน เจอช่วงเฮ็ดออกบ่ยากคือข้อยมาทำเอง
อืม
เฮ็ดออกอีกค่ะ
มันขึ้นกับคน คันฝนครึ้มๆหนักๆมันก็ ออก เห็ดเพาะนี่ ออกตลอดมีตลอดอะเมื่อยามใดก็มียามนั้นแหละ เพราะมันออกเรื่อยเรื่อย ตัวเก่าแก่ตัวใหม่ออกมา เห็ดเพาะผายนะ เพาะนั่งก็บ่ค่อยมีแล้วครับฝนตกริน
มันแบบเบิดเลยเฮ็ดพะนัง
อืม
ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ດຽວຂໍອະນຸຍາດກິນເຂົ້າກິນປາກ່ອນເນາະ ດຽວກໍຈັ່ງຊິອາບນ້ຳ ນອນບໍ່ໄຫວ ຖືກຄວັນໄຟມື້ໜຶ່ງນີ້ນະ ເປັນເໝັນອີກດາ. ມື້ໃໝ່ຈັ່ງກິນແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກິນຈິບໆໄປກ່ອນ ໂອເຄ.
ຈິບໆ ຈິບໆໄດ້ນີ້ ຫາກິນງ່າຍໆ.
ບ້ານນອກອີ່ຫຼີເນາະ ບ້ານນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ມັນນອກແຫຼະ ກໍບໍ່ໄດ້ເງິນແສນ ຫຼັກແສນສອງແສນກໍຊິໄດ້ກິນ. ໃນເມືອງກໍບໍ່ມີເງິນກໍຄືເກົ່າແຫຼະ ໂດນໆກິນເທື່ອ ຂອງມັນແພງ.
ມາ ມາກິນເຂົ້າ ກໍມີໝາກຫຸ່ງກັບໝາກຖົ່ວເນາະ. ປາດ ເຂົາຈົນລົງໄຖນາແຕ່ເດິກໆເຊົ້າໆພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ຕັດພາບມາຕອນເຊົ້າຈາກເລື່ອງມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍອາບນ້ຳແລ້ວກໍນອນເຜີຫຼັບໄປເດີ້ ເຜີຫຼັບນອນໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາກະຊິ ນ້ອງດາວຊິກຽມເຄື່ອງກຽມຂອງໄປດຳນາຊ່ອຍຫຼານເນາະ ແລ້ວກໍຊິປຸກອ້າຍຄຳແສງລົງໄປໄຖນາພີ່ນ້ອງ. ດຽວແມ່ຍ່າອອກມາແລ້ວຊິຫາຍ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຂົ້າໄປກ່ອນເດີ. ສະບາຍໜ້າຕາ ເຂົ້າໄປກ່ອນເດີ. ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ລົດຈ້ອງບໍ່ມື້ຄືນນີ້ບໍ່? ລົດຈ້ອງເລິກຫຼາຍບໍ່? ຮະ ບ່າຈະສະບາແລງຈັ່ງຊັ້ນ ມັນເປັນຫຍັງ? ໄປລົງໄປໄຖນາຫະ ວ່າມັນແລ້ວ ແລ້ວກໍມາຫຼົກຫຍ້າຊ່ອຍກັນ. ກໍຊິໄປດຳນາຊ່ອຍຫຼານກ່ອນແລ້ວນີ້.
ໄປ
ໄປ ຈຸບແມ່ຕິ ຈຸບແມ່ຕິ. ເອີຍ ບໍ່ນະ ເອີຍ ໄປຫາຊ່ວຍໜ້າຊ່ວຍຕາ ໄປລົງໄປໄຖນາ ໄປຢູ່ໄຖນາ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິໄປດຳນາຊ່ອຍຫຼານເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ ກໍຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວລັດ ຫຼືວ່າ NongLat ແດ່ເດີທຸກຄົນ. ໂອເຄ ບາຍບາຍ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ.